จากวันนี้เป็นต้นไป ทุกท่านทุกคน ที่อยากร่วมบุญใหญ่ อยากร่วมส่งเสริมอุปถัมภ์บำรุงการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย อยากร่วมบำเพ็ญปัญญาบารมี อยากส่งเสริมพระหนุ่มเณรน้อยให้ได้รับการศึกษาอย่างดีที่สุด เพื่อที่ท่านจะได้เป็น ปัญญาชน เป็นคลังสมอง เป็นพระมหาเถระ เป็นสดมหลักทางปัญญาที่น่ากราบน่าไหว้ของประเทศไทยสืบไปในอนาคต พระอาจารย์ก็ขอถือโอกาสนี้เจริญพรเชิญชวนพุทธบริษัทญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ชม มาร่วมกันส่งเสริมการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย มาร่วมกันอุปถัมภ์บำรุงโครงการอบรมบาลีก่อนสอบหลักสูตรเปรียญธรรม 9 ประโยคปีที่ 2 ได้ทุกวัน โดยวิธีใดบ้างก็ง่ายๆ ถ้าท่านอยู่แถวเชียงรายหรือท่านมาเที่ยวเชียงรายก็แวะมา ร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพข้าวปลาอาหาร ภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพล และน้ำปานะในตอนเย็นได้ทุกวัน แต่ถ้าท่านเดินทางมาด้วยตัวเองไม่ได้ ก็ร่วมทำบุญออนไลน์ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้เอาโปสเตอร์ เอาประชาสัมพันธ์ เอาบัญชีธนาคารของโครงการ ลงแปะไว้ในไลฟ์สดทุกวันจากนี้เป็นต้นไปนะ โยมทั้งหลายจะได้ร่วมบุญร่วมกุศล ใครจะร่วมทำบุญข้าวปลาอาหาร ภัตตาหารเช้า ภัตตาหารกลางวัน ภัตตาหารเพลก็ขอเจริญพรเชิญได้เลย ทำได้ทุกวัน นะ ทำได้ทุกวัน มื้อหนึ่งจะทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ได้ นะ หรือจะถวายมื้อละ 500 บาทก็ได้ สามมื้อนะ มื้อเช้า มื้อเพล แล้วก็น้ำปานะ นะ ร่วมทำบุญได้มื้อละ 500 บาท วันหนึ่งก็มีสามครั้ง นะ มื้อเช้าก็ 500 บาทต่อรูป มื้อเพลก็ 500 บาทต่อรูป มื้อค่ำน้ำปานะก็ 500 บาทต่อรูป 30 รูปนะ พร้อมด้วยพระวิทยากรพี่เลี้ยงอีกประมาณ 5-6 รูป และเจ้าหน้าที่ที่คอยอำนวยความสะดวกอีกประมาณ 5 คน ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะ ก็คือโครงการอบรมบาลีก่อนสอบ ซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นเวลาถึง 3 เดือน ฉะนั้นขอเจริญพรเชิญทุกท่านทุกคนนะ ร่วมทำบุญร่วมอุปถัมภ์การศึกษาของคณะสงฆ์ ร่วมบำเพ็ญปัญญาบารมีได้ นะ ด้วยการทำบุญทำกุศลตามกำลังศรัทธาก็ได้ ร่วมบริจาคภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลและน้ำปานะ วันละสามมื้อก็ได้นะ ก็แค่มื้อละประมาณ 500 บาท หรือจะทำมากกว่านี้ก็ได้ หรือจะเดินทางมาเลี้ยงแต่ละวันแต่ละวันก็ได้ ใครมีวันเกิดวันไหน เปลี่ยนทำบุญวันเกิดมาเป็นทำบุญเลี้ยงพระว่าที่เปรียญธรรม 9 ประโยคก็ได้เหมือนกัน ฉะนั้นพระอาจารย์วันนี้ขอถือโอกาสนี้ เปิดปฐมนิเทศโครงการอบรมบาลีก่อนสอบ หลักสูตรเปรียญธรรม 9 ประโยค โดยความร่วมมือของวัดโมลีโลกยาราม และศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน ขอประกาศอนุโมทนาสาธุการทุกท่านทุกคน พุทธบริษัททุกท่านทุกคน บริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ร่วมบริจาคมาก่อนหน้านี้ แม้พระอาจารย์จะไม่ได้อยู่ แต่หลายท่านหลายคนก็โอนเงินมาร่วมทำบุญล่วงหน้า หลายท่านหลายคนก็รับเป็นเจ้าภาพยาวนานเป็นอาทิตย์ก็มี และหลายท่านหลายคนที่จะรับเป็นเจ้าภาพต่อจากนี้ไป ก็ถือว่า พระอาจารย์ในนามเจ้าของสถานที่ ในนามผู้อำนวยการโครงการ ในนามผู้อำนวยการหลักสูตร ขอประกาศอนุโมทนาสาธุการพุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคนที่ร่วมอุปถัมภ์บำรุงโครงการของเรา ตั้งแต่ปีที่แล้วและต่อยอดมาจนถึงปีนี้ด้วย และที่จะร่วมอุปถัมภ์บำรุง ใน รุ่นที่ 2 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วย ขออัญเชิญคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์มาอำนวยอวยชัยให้พระหนุ่มสามเณรน้อยทั้ง 30 รูปที่เข้าร่วมโครงการ ตั้งจิตตั้งใจ อบรมสัมมนาเวิร์กช็อป ใช้วันเวลา 3 เดือนนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเหนืออื่นใดขอให้ท่านทั้งหลาย จงสอบได้ ได้เป็นเปรียญธรรม 9 ประโยคโดยทั่วหน้ากัน ทุกรูปทุกองค์ ทุกท่านทุกคนเทอญ
ลม หายใจ บอก ถึง สิ่งที่เป็น คน หายใจ ยาก ลม หายใจเย็น คน หายใจเป็น สุข เย็นนิรันดร์ สุข เย็นนิรันดร์